กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าby yuนะคะ ตอนที่ 11 เรื่องสัญญาใจสัญญาทาสรัก ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ เช้าวันรุ่งขึ้น ใบบัวรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา หญิงสาวหันรีหันขวาง มองหาร่างของทัพเทวา ที่เมื่อคืนนอนกอดประคองหล่อนไว้ทั้งคืน แต่ก็ไม่พบ หญิงสาวยิ้มหวานให้กับตัวเอง ขณะค่อยๆขยับลุกขึ้นเดินบนพื้น ก่อนจะเดินหายเข้าไปในห้องน้ำด้วยสภาพไร้อาภรณ์ กระจกเงาบานใหญ่ที่อยู่เหนืออ่างล้างหน้า สะท้อนให้เห็นร่างที่ไร้อาภรณ์มีรอยแดงเป็นจ้ำๆอยู่หลายจุด โดยเฉพาะบริเวณปทุมถัน ใบบัวแก้มแดงแล้วแดงอีก เมื่อสนองนึกไปถึงริมฝีปากร้อนเผาที่ลวกลงมาบนผิวกาย ก่อนที่เขาจะดูดแมมด้วยแรงอารมณ์ จนเนื้ออ่อนของหล่อนชอกช้ำ บัวคิดถึงคุณจังค่ะ คุณทัพเทวา หญิงสาวพึมพำแผ่วเบากับตัวเอง ขณะจ้องมองภาพหญิงสาวที่กำลังยิ้มหวาน ด้วยความเป็นสุขเต็มเปี่ยม ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีความสุขได้ถึงเพียงนี้ กับผู้ชายเลิศเลออย่างทัพเทวา แม้มันจะแค่ชั่วระยะเวลาสั้นๆ แต่หล่อนก็สัญญากับตัวเองเอาไว้ว่าจะตักตวงทุกหยาดหยดแห่งความสุขเอาไว้ให้ได้มากที่สุด เท่าที่เธอจะทำได้ ใบบัวยิ้มให้กับตัวเองในกระจก ก่อนจะหมุนกายเดินเข้าไปยืนใต้ฝักบัว อาบน้ำชำระร่างกายจนสะอาดเอี่ยม แล้วจึงก้าวเดินออกไปจากห้องน้ำ จากนั้นก็เดินออกไปจากห้องนอนทันที หัวใจกระวนกระวายอยากเจอหน้าสามีสุดหล่อ ที่พร่ำบอกว่าต้องการหล่อนเพียงคนเดียวตลอดทั้งคืน ด้วยความคิดถึง เท้าบางชะงักค้างอยู่ที่หน้าห้องโถงใหญ่ด้านนอก เมื่อแผ่นหลังกว้างของทัพเทวาปรากฏอยู่ตรงหน้า รังสีความอำมหิตแผ่ปกคลุมไปทั่วร่างกำยำนั้น จนใบบัวรู้สึกสั่นสะท้านไปทั้งร่าง โดยไม่มีสาเหตุ แต่กระนั้นก็ไม่สามารถหยุดหล่อนเอาไว้ได้ หญิงสาวเดินเข้าไปโอบกอดร่างของผู้เป็นสามีจากทางด้านหลัง ก่อนจะก้มลงหอมแก้มสาของเขาอย่างประจบประแจง ตื่นนานแล้วเหรอคะ คุณทัพ และทุกครั้งทัพเทวาก็จะหมุนตัวหล่อนให้ขึ้นไปนั่งบนตักแกรง และจูบหนักๆที่เรียวปากของหล่อน แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ นอกจากเขาจะตัวแข็งทื่อ ไม่พูดอะไรแล้ว เขายังสะบัดร่างของใบบัวให้ออกห่างอีกด้วย เป็นอะไรไปคะคุณทัพ บัว บัวทำอะไรไม่ถูกใจคุณหรือคะ หญิงสาวหน้าเสียไม่ถูกสะบัดแรงๆจนแทบจะล้ม และก็ต้องหน้าซีดเผือดเมื่อร่างสูงใหญ่หันกลับมา สายตาของเขาที่เคยมีแต่ความหิวกระหาย ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความขยะแขยง ชิงชัง ยังจะเล่นบทอะไรอีกล่ะ ใบบัว เลิกเห็นฉันเป็นควายสักที คำพูดที่หลุดออกรอดออกมาจากลำคอแกร่ง มีผลทำให้ร่างของใบบัวสั่นสะท้าน หัวใจเต้นระรัว ความหวาดกลัวกระหน่ำซ้ำเติมอยู่ในอก คุณทัพเทวา นี่คุณหมายถึงอะไรคะ ชายหนุ่มแสยะยิ้มอย่างร้ายกาจขณะลุกขึ้นยืน และเดินเข้ามาต้อนร่างบางจนเจ้าหล่อนไปจมมนอยู่ที่ผนังห้องเย็นเฉียบ เขาคุกคามหล่อนด้วยท่าทางของมัจจุราชผู้หมายเอาชีวิต ยังจะมาโกหกตอแหลฉันอีกหรือ เขาตะเบงเสียง แสดงให้รู้เลยว่าโทสะกำลังครอบงำมหาศาล ร่างบางสะดุ้งตกใจ น้ำคลอตาคลอเบ้า สมองร้องตะโกนบอกว่าทุกอย่างจบสิ้นลงแล้ว เขารู้ความจริงทุกอย่างแล้ว ใบบัว ทัพเทวากัดฟันพูดชื่อของหญิงสาวตรงหน้าชัดทุกคำ ก่อนจะหัวเราะตัวเองออกมา ที่โง่เง่าจนไม่ทันสังเกตพิรุธมากมายที่เจ้าหล่อนแสดงออก ตั้งแต่พรหมจารีที่รินตีตัวจริงคงไม่มี กิริยาท่าทางที่อ่อนหวานแตกต่างจากรินตีที่นักสืบรายงานมามากนัก แล้วไหนจะชื่อที่เจ้าหล่อนขอร้องให้เขาเรียกอีก บัว ใบบัว นี่เขาทำไมไม่เอะใจบ้างเลยนะ ทำไมถึงเลือกกินหญ้าที่ผู้หญิงตรงหน้า ซึ่งกำลังเล่นบทโศกาตรงหน้าป้อนให้เขามาเนิ่นนานขนาดนี้ ให้ตายสิ ถ้าจะพูดให้ชัดเจน เขานี่มันโง่ยิ่งกว่าควายซะอีก ทัพเทวาร้องด่าทอตัวเองลั่น โกรธแม่ใบบัวยิ่งนัก โกรธจนอยากจะหักคอของหล่อน กลิ่นหอมๆเจ้าหล่อนให้หักคอเสียคามือ หล่อนทำให้เขารัก ทำให้เขาโหยหา ทำให้เขาขาดหล่อนไม่ได้ และสุดท้ายก็หลอกต้มเขาเสียจนเปื่อย พลันนั้นชายหนุ่มก็นึกถึงข้อมูลที่นักสืบโทรมาบอกเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้ว เธอชื่อใบบัว อาจจะน่ารักครับ เป็น หลานแท้ๆของ คุณพ่อคุณรินตีตัวจริงครับ อยู่ที่บ้านนั้นในฐานะสาวใช้ พอหลังจากที่คุณ บุญโชคเสียไป ครอบครัวนี้ก็ถังแตก เพราะคุณนงนุชติดการพนันอย่างหนัก ส่วนคุณรินตีก็ติดเที่ยวเตะ มีแต่คุณใบบัวที่ดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้านหลังนั้น และหากเดาไม่พลาด รินตีตัวจริงจะต้องรังเกียจเขา เพราะคิดว่าเขาอัปลักษณ์เหมือนดังที่รูปที่ส่งไปให้ แต่ผู้เป็นแม่อยากได้เงิน เลยส่ง แม่สาวใช้คนนี้มาแทน ยิ่งคิดก็ยิ่งแค้น ให้ตายสิ คุณทัพ บัว บัวขอโทษ บัวไม่ได้ตั้งใจ พูดพร้อมกับน้ำตาไหลพราก มองผู้ชายตรงหน้าอย่างขอความเห็นใจ แต่สิ่งที่ได้กลับตอบกลับคืนมาก็คือ ความขยะแขยงชิงชัง ที่ ใบบัวเห็นแล้วก็แทบล้มทั้งยืน เธอรู้อยู่แล้วว่าทัพเทวาจะต้องเกลียดเธอ โกรธเธอมาก หากเขารู้ความจริงเรื่องนี้ แต่ไม่คิดเลยว่าความเกลียดชังที่เขามีต่อเธอ จะรุนแรงมหาศาลถึงเพียงนี้ เขาคงจะเกลียดเธอยิ่งกว่ากิ้งกือไส้เดือนเสียอีก สนุกมากใช่ไหม ที่เห็นฉันเป็นโง่ เป็นคนโง่แบบนี้ สนุกนักใช่ไหม มือใหญ่ขยุ้มต้นแขนของใบบัวแน่น จนหญิงสาวต้องร้องออกมาด้วยความเจ็บ เจ็บเหมือนกับกระดูกจะหัก บัวเจ็บ ปล่อยบัว ชายหนุ่มแค่นยิ้ม ความชิงชังในดวงตาคมกล้าคู่นั้นกำลังแผดเผาหัวใจของหล่อนให้มอดไหม้ยับเยิน แค่นี้มันยังน้อยไป ฉันเจ็บมากกว่าเธอร้อยเท่าพันเท่า ใบบัว เขาบีบแรงขึ้น พลางก้มหน้าลงมาหา ความอำมหิตคละคลุ้งอยู่ในลมหายใจร้อนพราว ที่ราดรดลงมาบนผิวแก้มนวล และฉันจะไม่ปล่อยให้เธอเสวยสุขบนความโง่ของฉันอีกต่อไป เธอต้องชดใช้ หญิงสาวหน้าซีดลงอีก กับคำประกาศสิทธิ์เหี้ยมโหดของผู้ชายที่ เบียดบดร่างกายเข้ามาหาหล่อน ที่แผ่นหลังชนกับผนังห้อง ไร้ซึ่งความปราณีหลงเหลืออยู่ในดวงตาของเขา หัวใจของหญิงสาวกำลังร้องไห้คร่ำครวญ คุณจะลงโทษบัวยังไงคะ บัวไม่มีค่า หญิงสาวสะอื้นฮักอย่างรุนแรง วูบหนึ่งทัพเทวาก็อดรู้สึกสงสารหญิงสาวตรงหน้าไม่ได้ แต่ด้วยศักดิ์ศรีและความทรนง ทำให้ชายหนุ่มสลัดมันทิ้งอย่างรวดเร็ว และสวมบทบาทซาตานที่ไร้หัวใจทันที ใช่ สำหรับฉัน เธอไม่เคยมีค่าอยู่แล้ว คำพูดโหดร้ายของผู้ชายที่เคยกอด ประคองขับกล่อมหล่อนให้หลับไหลไปด้วยความสุข ช่างไม่ต่างจากคมมีดที่มันปักลงกลางหัวใจ เจ็บลึกเข้าไปถึงในอก แต่ฉันจะไม่มีวันขาดทุนย่อยยับกับเงิน20 ล้านนั้นอย่างเด็ดขาด ตัวของเธอไง อยู่จนกว่าฉันจะเบื่อ และเป็นฝ่ายเขี่ยเธอทิ้งเอง โหดร้าย ช่างโหดร้ายเหลือเกิน ใบบัวคิดอย่างปวดหัวใจ ก่อนจะกลั้นสะอื้น ปั้นคำพูดที่สั่นน้อยที่สุดออกไปขอความปราณี แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาจะมีแค่เพียงความเหี้ยมโหดเท่านั้น ปล่อย ได้โปรดปล่อยบัวไปเถอะนะคะ นั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะทำ หลังจากที่ฉันกลับจัดการกับผู้ร่วมขบวนการของเธอได้สิ้นซากแล้ว น้ำตาของหญิงสาวไหลทะลักลงมาอาบแก้มไม่ขาดสาย ขณะกัดฟันพูดสั่นเครือออกไป ถ้าคุณต้องการเงิน20 ล้านคืน คงไม่มีหวังค่ะ ทัพเทวาหัวเราะเสียงเดือดดาล ฉันไม่ได้เสียดายกับเงินแค่นั้นหรอก อิสรภาพจากผู้หญิงเห็นแก่เงินอย่างพวกเธอ มากกว่าที่ฉันต้องการ ปลายนิ้วแกร่งตึงปลายคางมนแน่น เขาบีบแรงๆ บังคับให้ใบบัวเงยหน้าขึ้นสบตากับตัวเอง และก็ขอบใจเธอมากสำหรับการเสิร์ฟลีลาร้อนๆให้ถึงเตียง ตลอดอาทิตย์ที่ผ่านมา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเหยียดหยาม ดูถูกดูแคลน จนหญิงสาว หน้าร้อนผ่าว อับอายจนแทบจะหายตัวไปจากโลกใบนี้ เธอทำให้ฉันหลุดโลกได้อย่างไม่น่าเชื่อ ใบบัวอาจจะน่ารัก เขาย้ำชื่อที่แท้จริงของใบบัวเสียงกระด้าง ก่อนจะปล่อยคางมนหล่อนให้เป็นอิสระ และตอนนี้ฉันก็กำลังต้องการมันอีก ใบบัวส่ายหน้าทั้งน้ำตา หากเป็นในยามปกติหล่อนคงรีบโผล่เข้ากอดคนตัวโตไว้แน่น แต่ตอนนี้ เวลานี้ เวลาที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป สายตาคมกล้าที่เคยมองอย่างหลงไหลเต็มไปด้วยความหิวกระหาย แปรเปลี่ยนเป็นขยะแขยง ชิงชัง การกระทำที่แม้จะไม่อ่อนโยนนัก เปลี่ยนเป็นแปลงเป็นอำมหิต ไร้หัวใจ ไม่ค่ะ อย่าทำร้ายบัวเลยนะคะ <laughs> ตัวสั่นเทาจนอีกฝ่ายถึงกับหัวเราะเยาะออกมาอย่างชอบใจ น้ำเสียงที่เล็ดลอดออกมาจากไรฟัน เต็มไปด้วยความสะใจยิ่งนัก ฉันไม่ฆ่าเธอหรอกใบบัว แค่จะทำให้เธอไม่มีวันลืมผู้ชายที่ชื่อทัพเทวา คนนี้ไปตลอดชีวิต ก็แค่นั้น และทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ชายหนุ่มต้องการ ใบบัวไม่มีสิทธิ์อันใดไปต่อต้านพละกำลังอันมหาศาลของเขาได้เลย ชายหนุ่มโหดร้ายป่าเถื่อนกับเรือนร่างบอบบางราวกับไม่ใช่คน เขารุนแรงไร้ซึ่งความปราณีในทุกขั้นตอน บีบขย้ำ ฟอนเฟ้น จุมพิตขยี้ โดยไม่ใส่ใจเสียงวิงวอนขอร้องให้เขาหยุดเลยแม้แต่น้อย ทัพเทวายังคงเดินหน้าต่อไปด้วยความอำมหิต เขาดันร่างอรชรไร้อาภรณ์ที่สั่นสะท้านไม่ต่างจากลูกนก ตกน้ำ หลังจากนั้นก็จัดการทำลายความสัมพันธ์ทางกายขั้นสุดท้ายด้วยโทสะ ทุกขั้นตอนดำเนินต่อไปอย่างบ้าคลั่ง จนในที่สุดใบบัวก็ทนต่อความโหดร้ายของทัพเทวาไม่ไหว ถึงกับสลบสลายไปอย่างน่าเวทนา โถ่เว้ย ชายหนุ่มสบถออกมาด้วยความเดือดดาล มองร่างที่ไร้อาภรณ์ที่ชอกช้ำไปทั้งเนื้อทั้งตัว จากฝ่ามือและริมฝีปากของตัวเอง ด้วยความรู้สึกหลากหลาย วูบหนึ่ง ทัพเทวารู้สึกเกลียดตัวเองยิ่งนัก ที่ข่มเหงผู้หญิงที่ตัวเองหลงรักจนหมดสติไปขนาดนี้ แต่สมองส่วนที่ถือศักดิ์ศรีเป็นใหญ่ ร้องขานว่าเขาทำถูกต้องแล้ว ใบบัวควรจะได้รับโทษทัณฑ์ หล่อนปิ้นปอนกระร่อนตอแหล หลอกลวงได้อย่างน่ารังเกียจ แค่นี้มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ กับความผิดมหันต์ที่เจ้าหล่อนทำ เขาควรจะทำให้ยิ่งกว่านี้ซะอีก กรามแก่งคุบเข้าหากันจนขึ้นเป็นสันนูน โทสะในกายยังปะทุไม่หยุดหย่อน ในตาคมกล้าจ้องมองร่างอรชรที่นอนนิ่งไม่ไหวติงอย่างชั่งใจ ก่อนจะตัดสินใจแยกตัวออกจากกายสาว มือใหญ่ตวัดทีเดียวก็สามารถช้อนร่างบอบบางหน้าทนุถนอมนั้นขึ้นมาไว้ในอ้อมแขน แค่นี้ยังไม่สาสมกับสิ่งที่เธอทำไว้กับฉันหรอก ใบบัว เขาก้าวเดินยาวๆกลับไปที่ห้องนอน และวางหญิงสาวลงบนเตียง เขามองภาพความเร่าร้อนที่ร่วมกันเมื่อคืน มันช่างหอมหวาน และก็น่าปรารถนาอย่างที่เขาไม่เคยสัมผัสจากผู้หญิงคนไหนมาก่อน แต่เขาก็ต้องตัดใจ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้จริงใจกับเขาเลยสักนิด หล่อนแสดงละครได้เก่ง เก่งจนน่าได้รางวัลออสการ์ และเขาก็ควรที่จะตัดใจจากผู้หญิงที่ชื่อใบบัวคนนี้สักที ตัดใจเถอะทัพเทวา อย่างโง่เป็นควายอีกเลย ชายหนุ่มบอกตัวเอง พร้อมกับยืนมองร่างของใบบัวที่นอนนิ่งอยู่บนเตียง ด้วยความชิงชัง มือใหญ่กำแน่นเข้าหากัน ก่อนจะเดินไปที่ตู้เสื้อผ้า จัดการกับเนื้อตัวกำยำของตัวเองจนเรียบร้อย แล้วก็ก้าวยาวๆออกไปจากห้องทันที โดยที่มือใหญ่ไม่ลืมคว้าโทรศัพท์มือถือติดไปด้วย เสียงร้องโวยวายลั่นบ้านของผู้เป็นมารดา เรียกให้รินลตีที่เพิ่งจะกลับเข้ามาเมื่อรุ่งสาง ต้องรีบออกมาจากห้อง และวิ่งตรงมาดูมารดาที่ชั้นล่างด้วยความตกใจ และก็ต้องตกใจมากขึ้นเป็นหลายสิบเท่า เมื่อเห็นสภาพของผู้เป็นมารดา ในตาของมารดาเบิกกว้าง ริมฝีปากที่เคลือบด้วยลิปสติกสีแดงสด อาเผยอออกจากกันราวกับกำลังตกใจสุดขีด ในขณะที่มือของผู้เป็นแม่ยังกำกระบอกโทรศัพท์ไว้แน่น ผู้เป็นลูกสาววิ่งเข้าไปประคอง แม่ แม่เป็นอะไรเนี่ย แม่พูดสิ นางนงนุชส่ายหน้าไปมา ใบหน้านั้นซีดเผือดไม่มีสีเลือดแม้แต่น้อย ผู้เป็นบุตรสาวจึงถามซ้ำด้วยความเป็นห่วง พร้อมกับเลื่อนสายตามองไปที่โทรศัพท์ ในมือมารดาด้วยความแปลกใจ แม่ ใครโทรมา ทำให้แม่ตกใจ บอกรินมาค่ะ รินจะให้คุณภูสิทธิ์ไปจัดการมัน ยิงพวกมันให้ตายให้หมดเลย คำพูดของผู้เป็นลูกสาวไม่ได้ทำให้นางนงนุชมีอาการดีขึ้นเลย หล่อนเงยหน้าขึ้นมองผู้เป็นลูกบุตรสาว น้ำตาคลอที่เกิดมาจากความตกใจ ก่อนที่จะพูดสั่นเทา ไม่แพ้ริมฝีปาก พวกเขาจะจับได้แล้ว เขารู้แล้วว่าพวกเราโกหก คิ้วโก่งที่ถูกเขียนไว้อย่างดีของรินลตีเลิกขึ้นสูง อะไรคะแม่ รินงง ก็คุณทัพเทวา เขาจับได้แล้วว่านางบัวมันเป็นตัวปลอม อะไรนะแม่ นี่นางบัวมัน ตอนนี้รินลตีเองก็หน้าซีดไม่แพ้ผู้เป็นมารดาแม้แต่นิดเดียว ขณะขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เจ็บแขนไปถึงใบบัวที่ทำงานพลาด รินอยากจะตบนางบัวจังเลยค่ะแม่ นางนี่พึ่งพาอะไรไม่ได้เลย เรื่องนั้นช่างมาเถอะยายริน แต่เราไม่มีเงินไปคืนพวกเขาละสิ เงินตั้ง20 ล้านเลยนะ ตอนนี้เหลืออีกไม่กี่ ล้านเอง เมื่อวานแม่ก็เพิ่งเอาไปดาวบ้านหลังใหม่ในเมืองเอาไว้ รินตีถอนใจออกมา สีหน้าเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ก็บอกไปสิ ว่าเราไม่มี ดูซิมันจะทำยังไง นางนงนุชมองหน้าผู้เป็นบุตรสาวนิ่ง ถ้าไม่มีให้เขา แกก็ต้องไปเป็นเมียของคุณทัพเทวา ยายรินต้องไปภายในวันพรุ่งนี้ด้วย รินลตีสายหน้าเป็นพันละวัน ก่อนจะปฏิเสธเสียงแข็ง ไม่นะแม่ รินทนนอนกับขอทานยังดีกว่า เสียกว่าไปให้ผู้ชายที่อัปลักษณ์ยิ่งกว่าผีมันลูบไล้เอา รินคงตายก่อนแก่แน่ๆ แต่เราไม่มีเงินไปคืนเขานะยายริน เราก็หนีสิแม่ รินจะพาแม่ไปอยู่ที่อื่น เรายังเหลือเงินอีกตั้งหลายล้านไม่ใช่หรอ นางนงนุชส่ายหน้าไม่เห็นด้วยกับความคิดของบุตรสาว ต่อให้หลายล้าน หากแกไม่คิดจะทำงาน มันก็หมดทั้งนั้นแหละ แม่อย่ามาว่ารินคนเดียวได้ยังไง แม่ก็เอาไปเล่นการพนันเหมือนกันนั่นแหละ อย่าให้รินพูดเลย รินลตีชักสีหน้าใส่มารดา จนนางนงนุชต้องถอนใจออกมากับนิสัยของลูกสาว เลิกพูดเรื่องนี้เถอะ แล้วมาช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงดี ขณะที่สองแม่ลูกกำลังระดมสมองช่วยกันคิดแก้ปัญหา เสียงโทรศัพท์บ้านก็ดังขึ้นอีกครั้ง นางนงนุชสะดุ้งตกใจไม่กล้ารับ ผู้เป็นบุตรสาวจึงเป็นฝ่ายรับมันเสียเอง ปริณตีพูดค่ะ คุณมีอะไรไม่ทราบ ทางฝ่ายนั้นอึ้งไปเล็กน้อย ก่อนที่จะแนะนำตัว ผมเป็นทนายความของคุณทัพเทวา ภักดีวิโรจน์ แล้วยังไงคะ มีอะไรกับฉัน ถ้าไม่มีฉันจะวางสาย รินตีทำเป็นเสียงแข็ง แม้ในใจจะสั่นก็ตาม พวกคุณร่วมมือกันฉ้อโกงคุณทัพเทวา โดยการส่งเจ้าสาวตัวปลอม แทนคุณรินตีตัวจริง ทั้งที่รับเงินค่าสินสอดไปแล้ว ดังนั้นคุณทัพเทวาจึงให้ผมโทรมาเจรจากับพวกคุณ เจรจา แล้วไอ้หน้าอัปลักษณ์ คุณทัพเทวาจะเอายังไงกับฉันล่ะ ในเมื่อฉันไม่อยากแต่งงานกับเขา และก็ไม่มีเงินคืนเขาด้วย พวกคุณก็ต้องติดคุกในข้อหาฉ้อโกง คำว่าติดคุกทำเอารินลตีหน้าซีดเผือด เสียงที่แสร้งทำเป็นแข็งกระด้าง สั่นเทาจนไม่สามารถบังคับได้ทันที ติดคุก มันไม่รุนแรงไปนะ ฉันกับแม่ คือว่า ก็คงน่าจะสัก10 ปีเป็นอย่างน้อยนะ เสียงของคู่สนทนาย้ำชัด และนั่นก็ทำให้ทั้งรินลตี หน้าซีดตัวสั่นหวาดกลัวจับจิต แต่ว่าพวกฉันก็ส่งผู้หญิงไปแทนแล้วนี่ นางบัว น้องบัวไม่ถูกใจเจ้านายของคุณหรือไง มันสวยกว่าฉันอีกนะ เสียงหัวเราะจากปลายสายช่างเขย่าขวัญของรินลตีให้สลายไปอย่างรวดเร็ว แน่นอน คุณใบบัวสวยกว่า ดีกว่าคุณรินลตีเป็นร้อยเท่าพันเท่า แต่คุณลืมอะไรไปหรือเปล่า คุณใบบัวไม่ใช่ตัวจริงนะ แล้ว ถ้าพวกฉันจะขอความเมตตา แน่นอน เจ้านายของผมคงไม่ใจร้ายกับคุณนักหรอก และคุณทัพเทวาก็มีทางเลือกให้คุณสองทาง ยังไง บอกมาเถอะ ฉันจะทำทุกอย่าง ขอแค่ไม่ต้องติดคุก ความเงียบแทรกซึมไปทั่ว จนรินตีได้ยินเสียงคลื่นทะเลที่กำลังซัดเข้าหาฝั่งดังเข้ามาในโทรศัพท์ และก็พอจะเดาได้ว่าทนายความคนนี้น่าจะอยู่ที่ชายทะเลที่ไหนสักแห่งในประเทศไทย แต่งงานกับเจ้านายของผม เสียงทนายความเอ่ยขึ้นมา ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะไม่มีทางแต่งงานกับเจ้านายหน้าผีของคุณ ยายริน อย่าพูดแบบนี้สิ เดี๋ยวเขาโกรธเอา ก็ติดคุกหัวโตกันพอดี นางนงนุชที่นั่งฟังผู้เป็นบุตรสาวอยู่ข้างๆ ตีต้นแขนลูกสาวทันที เรนตีได้สติจึงรีบแก้คำพูดของตัวเองทันใด ฉันหมายถึง ฉันอาจไม่ดีพอสำหรับเจ้านายของคุณ ถ้าอย่างนั้นข้อที่สอง คุณก็ต้องยกเลิกการแต่งงาน และคืนเงินค่าสินสอดทั้งหมด แม้ทางนี้จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับหล่อน แต่เรนตีก็มืดแปดด้าน เพราะยังไงตัวเองก็ไม่มีเงินไปคืนทัพเทวาแน่ ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันกับแม่ใช้เงินไปแทบจะหมดแล้ว เสียงหัวเราะยามยันดังกระหึ่มมาตามสาย ก่อนที่เสียงกระด้างของผู้ชายคนนั้นจะพูดขึ้นอีก อย่าห่วงไปเลย ถ้าคุณเซ็นเอกสารยกเลิกการแต่งงานให้กับคุณทัพเทวาภายในวันนี้ เงินที่พวกคุณเอาไป พวกคุณจะได้มันไปฟรีๆ เรนตีฉีกยิ้มออกมาด้วยความดีใจ ก่อนจะรีบตอบตกลงทันที ได้สิ เอามาเลย ฉันจะเซ็นให้ การแต่งงานบ้าๆนี้จะได้จบกันเสียที แต่คุณมั่นใจแค่ไหนว่าเจ้านายของคุณจะไม่ผิดสัญญา คุณไม่ต้องกลัวหรอก เจ้านายของผมท่านไม่เคยผิดคำพูดกับใคร อีกครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ ผมจะนำเอกสารไปให้คุณเซ็น รออยู่ที่บ้านล่ะครับ ทุกอย่างจะได้จบกันสักที ฉันจะรอ คุณรีบมาก็แล้วกัน รินตีรีบรับปาก ก่อนจะหันไปพูดกับมารดา เมื่อฝ่ายนั้นตัดสายไป แม่ เรารอดแล้ว ทนายของไอ้หน้าผีนั่นมันจะเอาสัญญามาให้รินเซ็นยกเลิกการแต่งงาน แล้วมันจะบอกว่าจะไม่ทวงเงินคืนด้วย จริงหรือเยริน แม่ดีใจจังเลย นึกว่าจะต้องเข้าไปนอนในคุกเสียแล้ว นางนงนุชร้องออกมาด้วยความโล่งใจ ซึ่งรินตีเองก็มีความรู้สึกแบบเดียวกัน คือทั้งโล่งอกและโล่งใจ ขณะที่สองแม่ลูกกำลังดีใจกับการรอดพ้นความผิดที่ตัวเองได้ก่อขึ้น ทัพเทวาก็กำลังเหยียดยิ้มกับมือถือของตัวเองด้วยความสะใจ หลังจากที่เขาแอบอ้างเป็นทนายความโทรไปข่มขู่รินลตีตัวจริงได้สำเร็จ ในที่สุดเขาก็สามารถหลุดพ้นจากบ่วงวิวาห์ที่ไม่ปรารถนาได้สักที ชายหนุ่มหมุนตัวก้าวยาวๆเข้าไปในตัวบ้านพัก ร่างสูงสุดนั่งลงบนเก้าอี้นุ่มในห้องโถงที่โปร่งด้วยกระจกใส จึงทำให้เขามองเห็นเกลียวคลื่นที่กำลังซัดชายหาดสีขาวได้อย่างเพลินตา รอยยิ้มที่ไม่อาจจะบอกได้ว่ามันเกิดขึ้นจากความรู้สึกอะไร แต้มมุมปาก ก่อนที่มือใหญ่จะกดโทรออกอีกครั้ง นำสัญญาสมรสที่คุณพ่อทำไว้ไปให้รินลตีเซ็นที่บ้านเดี๋ยวนี้ ส่วนแผนที่บ้านของแม่นั่น ฉันจะให้คนส่งไปทางอีเมลภายใน5 นาทีนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาด ทัพเทวาสั่งทนายความคนสนิทที่จ้างเอาไว้ส่วนตัวเสียงเข้ม ก่อนจะตัดสาย และโทรไปสั่งให้นักสืบคนเดิม ส่งแผนที่บ้านของรินลตีให้กับทนายความทางอีเมล จบสิ้นกันสักทีนะ รินลตี ตอนนี้ก็เหลือแต่เธอ ใบบัว ที่ต้องชดใช้ให้ฉัน ไปตลอดชีวิต และร่างสูงใหญ่ก็ดีดลุกขึ้นยืนตระหง่าน หมุนตัวก้าวยาวๆหายเข้าไปในห้องนอน ที่มีร่างงดงามของใบบัวนอนหลับไหลอยู่ในทันที ตอนที่ 11 จบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษา เทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ